ไม้โลงผี ลุงหนุ่ม story สวัสดีครับ บ้านของลุงดอนอยู่ใกล้ๆกับวัดโพไซอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร เป็นวัดชนบทที่มีความสำคัญอย่างมากสำหรับผู้ที่อยู่ใกล้เคียง เมื่อมีญาติพี่น้องล้มตาย ชาวบ้านก็มักจะมาทำฌาปนกิจที่วัดแห่งนี้ ลุงดอนแกทำงานเป็นยามอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นเครือข่ายของบริษัทยักษ์ใหญ่ ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตร และเรื่องที่นำมาถ่ายทอดนี้ ลุงดอนเคยเล่าให้ฟัง ซึ่งปัจจุบันลุงดอนแกได้เสียชีวิตไปแล้วด้วยโรคชรา แกเล่าว่าครั้งหนึ่งในชีวิตแกเคยสัมผัสกับผีเข้าจังๆ โดยตอนนั้นแกเข้าเวรยามในช่วงกะดึก ซึ่งตามปกติแล้ว คนที่จะเข้าเวรในกะดึกในคืนนั้น เป็นเวรของเพื่อนแก แต่วันนั้นเพื่อนติดธุระขอลาหยุด ลุงดอนจึงมารับหน้าที่แทน การทำงานในคืนนั้นทุกอย่างค่อนข้างเป็นปกติ เมื่อตกดึกลุงดอนจึงแอบงีบหลับเพื่อพักสายตา ตอนแรกแกคิดว่าจะงีบสักครึ่งชั่วโมง แต่ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้น มันทำให้แกมีโอกาสได้นอนเพียงไม่ถึง10 นาทีเท่านั้น เมื่อลุงดอนมั่นใจว่าทุกอย่างอยู่ในความเรียบร้อย แกจึงไปเอนหลังอยู่ที่แคร่ไม้ ซึ่งลูกน้องของแกได้สร้างขึ้นอย่างหยาบๆ เอาไว้สำหรับนั่งเล่น แคร่ไม้ที่ว่านี้ทำด้วยไม้แผ่นกระดานบางๆ 3-4 แผ่น มาพาดกับไม้หน้าสามที่ทำเป็นเสาและคาน ตอกตะปูยึดเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้น ขณะที่ลุงดอนกำลังเคลิ้มจะหลับ แกได้ยินเสียงหมาหอนรับกันมาเป็นทอดๆ สักพักแกก็ได้ยินเสียงบางอย่างล่วงมาใกล้กับพื้นที่แกนอนอยู่ เมื่อแกได้ยินเสียงลุงดอนจึงผงกหัวขึ้นมามองดู แต่ไม่พบอะไรผิดปกติ แกจึงนอนต่อ จากนั้นไม่นานแกรู้สึกว่ามีมือเย็นๆของใครคนหนึ่งมาจับที่ขาของแกเบาๆ แกก็ผงกหัวขึ้นมามอง ไม่เห็นมีอะไรอีก ทุกอย่างยังเป็นปกติเช่นเดิม เพียงพักเดียว หลังจากนั้นแกก็รู้สึกว่ามีคนขยับขาของแกเขย่าอย่างแรง พร้อมกับเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งดังแว่วมา ออกไป อย่ามานอน ลุงดอนได้ยินเสียงดังนั้น แกก็รีบลุกขึ้นมานั่งมองรอบๆเพื่อดูว่ามีใครอยู่ใกล้ๆหรือไม่ แต่ปรากฏว่าไม่เห็นอะไรทุกอย่างรอบตัวยังคงเงียบสงบ ไม่มีอะไรผิดปกติแม้แต่น้อย เมื่อไม่พบอะไรแกก็ล้มตัวลงนอนอีก แต่คราวนี้แกมีความรู้สึกเหมือนว่า ใบหน้าของใครคนหนึ่งยื่นมาอยู่ใกล้ๆใบหน้าของแก พันนั้นแกก็รู้สึกตัวแต่ขยับเขยื้อนตัวเองไม่ได้ ได้แต่เพียงลืมตาหลีๆขึ้นมา ภาพที่แกเห็นคือใบหน้าของผู้หญิงอายุประมาณ40เศษ ใบหน้านั้นซีดจนออกเหลืองอมเขียว ก้มมามองจ้องแกในระยะใกล้ ผมที่ยาวนั้นมาละเลียดกับแก้มและคางของแก หน้าที่จ้องมองอยู่นั้นค่อยๆเปลี่ยนจากภาพที่หน้าซีดกลายเป็นหน้าเริ่มบวมเละและมีเสียงออกจากปากของร่างหน้าเกลียดน่ากลัวผู้นั้น ออกไปจากที่ของกูเดี๋ยวนี้ ลุงดอนในตอนนั้นรู้สึกเสียววาบชาไปทั้งร่างกายขนลุกซู่แต่ขยับเขยื้อนตัวไม่ได้ ความรู้สึกที่หวาดกลัวนั้นแกไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจากจะหลับตาปี และพยายามขยับเขยื้อนร่างกายตัวเองให้ได้ ในปากที่ไม่สามารถพูดออกมาได้ก็พยายามที่จะร้องให้คนช่วย จากความที่กลัวสุดขีดแกก็คืนสติระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยคุ้มครองแก จากนั้นลุงดอนก็เริ่มรู้สึกตัวและขยับเขยื้อนร่างกายได้ เมื่อลืมตาขึ้นมาภาพและเสียงเหล่านั้นที่เคยได้ยินก็หายไปแล้ว ลุงดอนค่อยๆขยับลุกขึ้น แกเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วเพราะเหตุการณ์มันเริ่มผิดปกติ แกจึงรีบลุกขึ้นจากแคร่ไม้นั้นแล้วลุกขึ้นไปนั่งอยู่ที่ป้อมยามตามเดิมจิตใจของแกขณะนั้นเริ่มหวาดกลัวและอดไม่ได้ที่จะคิดถึงเรื่องผีสางนางไม้ขึ้นมา เมื่อคิดก็ยิ่งเกิดความหวาดระแวง เมื่อหวาดระแวงก็ยิ่งทำให้อดไม่ได้ที่จะหันไปมองที่แคร่ไม้นั้นบ่อยๆและแล้วนี่เองต้องทำให้แกต้องเห็นสิ่งที่น่าหวาดกลัวอย่างเต็มตา ลุงดอนได้เห็นร่างของผู้หญิงกำลังนอนอยู่บนแคร่ไม้นั้น ร่างนั้นห่มด้วยผ้าขาวที่เก่าจนกลายเป็นสีมอมอสองมือพนมอยู่ที่หน้าอกของตัวเองมีดอกไม้แห้งๆและธูปเทียนมัดติดอยู่กับมือ ไม่ต้องมองซ้ำสองแกก็รู้ได้ทันทีว่าลักษณะของผู้หญิงที่นอนอยู่นั้น คือลักษณะของศพคนตาย ไม่มีทางเป็นอื่นไปได้ แล้วมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้แกต้องแหกปากร้องลั่นด้วยอาการอกสั่นขวัญหนีและสิ้นสติไป พอเช้าเมื่อลูกน้องมารับเวรต่อจากลุงดอนลุงดอนได้ถามเขาไปว่าไปเอาไม้จากไหนมาทำแคร่ จึงได้รู้ว่าไม้ทั้งหมดที่เอามาทำแคร่นั้น ลูกน้องบอกกับลุงดอนว่าเป็นไม้มาจากท้ายวัด ลุงดอนถึงกับอ้าปากค้าง มันคงเป็นไม้โลงผี ที่สัปเหร่อมาวางทิ้งไว้ มิน่าล่ะ แกถึงได้เห็นอย่างเต็มตาขนาดนี้ ก็เพราะเขา ตามมานอนที่เดิม ของเขานั่นเอง จบแล้วนะครับลุงหนุ่ม story ใน EP นี้ ลุงหนุ่ม story ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังช่องลุงหนุ่ม story ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ